คุณ
อ้าวทำไมอ่ะ ยืนทำไมหยิบมาสู้กันเร็ว
ตัวอะไรล่ะ ฉันโดนไอ้พวกนี้ฉุดมาจ้า
เอาโดนพวกนี้ฉุดมาเหรอ
ใช่
เอาอย่างนี้แล้วเธอไปทำยังไงให้โดนผู้หญิงคนนี้ฉุดเล่า
คือว่าที่งานวัดอ่ะ
เอาเฮ้ย
มีงานประจำปี
เฮ้ย
มีการทอดพระป่า
เฮ้ยอยู่ตรงนี้นะเป็นการเข้าใจผิดนะครับ
เดี๋ยว
เฮ้ยเจอตัวแล้ว มึงนี่เอง ที่เป็นคนฉุดลูกสาวกูมา ปล่อยตัวลูกกูมาเดี๋ยวนี้
เออผมไม่
คุณพ่อคะ
อะไรบอกเขาไปเร็ว
คุณพ่อกำลังเข้าใจผิดแล้วนะคะผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ช่วยลูกเอาไว้ค่ะ
เออ
ฮะ ไอคนนี้เป็นคนช่วยเจ้าเอาไว้
เป็นคนดี
มึงเป็นคนดีเหรอเนี่ย
เป็นคนดีค่ะ
ครับ
โอ้พ่อนะเข้าใจผิดเพราะฉะนั้น
คุณพ่อวางวางมีดลงก่อนนะคะ
มาหาพ่อฮะ
วะโอ้โหถือมีดอย่างนั้นไม่กล้าปล่อยหรอก
วางก่อน
วางก่อนวางก่อน
ถ้ากูวางแล้วมึงต้องปล่อยลูกกูนะ
ได้ครับ เดี๋ยวปล่อย อ่าโอเค ปล่อยแล้ว
ช่วยลูกเราไว้ แต่ว่ามึงเนี่ยขโมยเงินพ่อป่าไปแน่เลย
ผมไปแล้วผมไม่ดึงแล้ว
ทำไมวะ
โอ้โหมันรีบเดินเหลือเกิน ยอมแล้ว ยอมเลย
เอาสรุปว่ามึงนี่เป็นคนดีใช่ไหมเนี่ยฮะ
โอ้โห หน้าอย่างผมเป็นคนร้ายมั้งผมว่าคนดี
ใช่ไหมลูก
เห็นมึงไว้หนวดอะเดี๋ยว
โอ้ยมึงไม่ไหวเลย
เออ เป็นคนดีเนี่ยทำดีอะดีแล้วถูกต้องแล้ว ต้องทำเพื่อแม่วันนี้วันแม่
ครับผม
เคยทำอะไรเพื่อแม่บ้างหรือเปล่า
แหมส่งส่ง
ลองดู
เคยผมเคยทำเพื่อแม่ตลอดอะแม่ส่วนมากแม่จะเตือนผม
มึงนี่แม่ต้องเตือนด้วยเหรอ
แม่เตือน
เขาเตือนเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องผู้หญิงใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรับตังค์ก่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน เอาเลย มึงพูดเลย
แม่ตกใจมากเลยหรือเปล่าลูก
ครับ
ลูกปลอดภัยดีนะ
คุณแม่
ครับ
ปลอดภัยดีค่ะ เจ้าค่ะไม่เป็นอะไรค่ะคุณแม่
รอ
ใจหายหมดเลยค่ะคุณพี่
ไม่ต้องตกใจตอนนี้เนี่ยเจอคนดีแล้ว
ครับผมคนดี
เจ้าหนุ่ม
ครับผม
เออ ขอบใจมากที่เจ้าเนี่ยมาช่วยลูกสาวเราเอาไว้
ครับ
รู้ไหมว่าเราเป็นใคร เราเนี่ยเป็นเศรษฐีประจำหมู่บ้านทุ่งลุยลาย และที่สำคัญเป็นกำนันแห่งบ้านทุ่งลุยลายด้วย
โอ้โหเป็นกำนันด้วย
ถูกต้อง
สวัสดีครับท่านกำนัน
ไปพระเถอะ
คือว่าผมน่ะอ๋อเดี๋ยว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 มานะครับ
เออ กูจะคุยกับมึงรู้เรื่องไหมวันนี้
ขอบคุณครับอย่าเอาตังค์มาให้แม่ดิ แม่โทรบอกน้องกดมาสักหมื่นกว่าแล้วขอบคุณครับ ไอ้อ่านมันเอามา คือว่าผมน่ะเป็นคนบ้านนอก ชื่อว่าคงคา บ้านช่องก็ไม่มีมีปัญหากับพี่ชาย ก็ถูกพี่ชายไล่ออกมาจากบ้าน ผมน่ะโชคดีมากเลยนะ ที่มาเจอกำนัน คือผมน่ะอยากรู้ว่าไอการที่เป็นกำนันเนี่ยมันมันเป็นยากไหมครับ ผมอยากเป็นบ้าง
เอ็งอยากเป็นกำนัน
ครับ
ความจริงแล้วเนี่ยข้าก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่วันนั้นข้าน่ะไปที่โลตัสปทุมธานีมา
อ่า อ่า
ซื้อของครบห้าพันบาทเขาก็ให้บัตรกำนันข้ามานี่แหละ
ซื้อของห้าพันเป็นกำนัน
เออ
ถ้าผมซื้อหกพันนี่ผมเป็นอบตเปล่า
เป็นได้เป็นได้
ครับ
ว่าแต่เองเนี่ยเป็นคนที่ไหนกันละบ้านช่องอยู่ที่ไหน
เป็นคนไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลยคือผมน่ะถูกพี่ไล่ออกมา
ไม่มีงานทำถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วที่บ้านข้าเนี่ยกำลังหาคนงานอยู่พอดีเลยจะเอารับเองเนี่ยเข้าทำงานในบ้านสนใจจะทำหรือเปล่า
โอ๊ย ผมทำได้ผมขับรถ ผมขับรถ เป็นคนขับรถให้ก็ได้ ผมขับรถเก่ง
โอ้กูเชื่อมึงขับรถทุกคืนนะเอสเออ เอาอย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นจะรับเป็นคนขับรถไว้กันแล้วกัน
ไม่น่าเชื่อเลย
ไปทำงานวันนี้เลย
โอ้โหทำวันนี้เลย
ถูกต้อง
ผมเนี่ยไม่ทันเตรียมตัวเลยเลย ไม่มีอะไรมาด้วย หมอนที่นอนก็ยังไม่มี
ขาดเหลืออะไรเดี๋ยวเอาที่บ้านข้าให้ลูกสาว
หมอนกับที่นอนไง
เดี๋ยวให้ลูกสาวข้าจัดเตรียมให้ไปเอาที่ลูกสาวข้า
โอ้เสื้อผ้าก็ไม่มี
เดี๋ยวเอาที่ลูกสาวข้า
แปรงสีฟันโฟมล้างหน้าก็ไม่มี
เอาที่ลูกสาวข้า
เมียก็ยังไม่มี
เอาที่แม่ลูก
ความมับเลยคนนี้ฮาด้วย เออ นี่ เดี๋ยวข้าจะจัดหาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ขอให้เพียงเจ้านะเป็นคนดีทำงานรับใช้ข้าซื่อสัตย์ก็พอแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวข้าไปเรื่องธุระก่อน
ธุระอะไรครับ
เรื่องพ่อป่าไงเออ
โอ้ ย ใจบุญ
ไปก่อนไปก่อนนี่ลูก
ครับผม
พี่ค่ะคุณพ่อ
ฝากดูแลด้วย